ขอตัวดื่มน้ำแป๊บนึง เหนื่อยยัง แต่เหนื่อยแล้ว โอ้ โหเจอเซตเมื่อกี้นะครับผมจุกตายได้เลยนะฮะ มันไหม รอบหน้ามาอีกไหม สัญญาแล้วนะ รอบหน้ามาอีกไหมครับ มาอีกไหมครับ มาอีกไหมนะ มานะมานะมานะ มานะเราบังคับทางจิตใจแล้วนะครับผม เราบังคับแล้วนะฮะ ก็ ถึงช่วงเวลาที่ทุกคนไม่รอคอยแล้วนะครับผม ช่วงสุดท้ายแล้วนะฮะสำหรับมินิคอนวันนี้นะครับ ก็ ก่อนจะจากกันไปนะครับผมก็ ขอบอกก่อนนะครับว่าเพลงทั้งหมดในวันนี้นะฮะ มันมีความหมายไปมากๆนะครับผม ในแต่ละช่วงเวลานะฮะ มันสำคัญมากๆถึงแม้ว่า เพลงแต่ละเพลงนะครับผมจะมีความยาว สามถึงสี่ นาทีนะครับผม แต่มันก็ มันเป็นอะไรที่ทำให้ เราสองคนนะฮะ ได้มาเจอกัน มันสำคัญตรงนี้แหละ นะ ผมย้ำเสมอนะครับผมย้ำเสมอว่า ไม่มีทุกคนในที่นี้นะครับผมไม่มีนักร้องคนนี้แน่นอนนะ แล้วมันก็จะเป็นเช่นนี้ตลอดไป ผมสัญญาเลยครับผม ต่อให้ไบร์ทดังแค่ไหนนะฮะไบร์ทไม่มีทางลืมทุกคนแน่นอน ไม่ลืมแน่นอนว่าเมื่อก่อนไบร์ทเป็นยังไงนะครับผมไบร์ทใกล้ชิดกับทุกคนขนาดไหนนะฮะ แต่ทุกคนก็หวังลึกๆให้ไบร์ทดังกว่านี้ใช่ไหมพี่ไบร์ท นะ ก็ขอบคุณแล้วกันนะครับผมขอบคุณเพื่อนๆนะครับขอบคุณ คุณครูนะครับผมขอบคุณครอบครัวของผมทุกๆคนนะฮะ และที่สำคัญที่สุดคือ โอ้คุณครูต้อง คุณครูต้องมา มาสายมากนะครับ ขัดฟิวหมดเลย นะ ถึงแม้ว่าจะเห็นคุณครูก้อง ล่าเริงหรือว่า กรี๊ดสาวแตกขนาดนี้นะฮะ แต่เมื่ออยู่หลังฉากคุณครูเขาก็ ทุ่มเทให้เรามากๆนะครับผม อย่างตอนไปแคสละครครูก็เทรนอย่างหนักเลยนะฮะ เพื่อให้ลูกศิษย์ของตัวเองได้มีหนทางที่ดีขึ้นนะครับผม เยี่ยมเชิญครูก้องเลย ตลอดระยะเวลาสองปีแล้วนะครับผมที่ทุกคนยังอยู่กับ Bright นะฮะไม่คิดเลยว่า มันจะยังเยอะได้ขนาดนี้นะฮะ ก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะครับผมขอบคุณจากใจเลยนะฮะสองปีแล้วยังอยู่ด้วยกัน ขอบคุณมากขอบคุณมาก ขอบคุณที่ยังมอบสิ่งดีๆให้กับกันนะครับผม ยังสนับสนุน ยัง ให้ในสิ่งที่ Bright ชอบให้ในสิ่งที่ Bright รัก แล้วก็ ยังรักกันตลอดนะฮะ ขอบคุณมากนะครับ